กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผมและกลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้ว และเราก็ยังอยู่กับเว็บ วี ไอ พี Stone Shop เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะครับผม และผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลืมกดอัดนะต้องขอทานโทษด้วยนะครับผม ก็วันนี้เราก็เอ่อจะมาแจกโค้ดทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีโค้ดก็สามารถเข้าสู่ระบบเอ้ยกดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้แล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เหมือนกันแล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับผม แล้วก็เอ่อสมัครใหม่อาจจะมีเรทออกดีด้วยนะครับผมก็ลองไปสมัครกันดูนะครับผม และโค้ดของเราจากเมื่อวานได้ เก้า บาทครับตอนนี้เป็น หกสิบสาม แล้วครับผมอ้อและอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ เจ็ดสิบ E เจ็ดสิบเอ็ด เอ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับผมอ่าช่างยาวไกลกันเหลือเกินนะครับผม ถ้าครบ ร้อย อี พี แล้วเราก็ยังแจก เรียกว่าไงดี มีกิจกรรมแจกเล็กๆน้อยๆอีกนะครับผม แล้วก็ครบร้อยเอ้ยครบร้อยอะไรล่ะ ครบรอบ เอ้ยครบไม่ครบรอบ เรียกว่าไง ครบ ห้าร้อย Subscribe ก็ ก็จะมีกิจกรรมนะท่านใดที่อยากได้อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วพอผมกลับมาผมจะมาไล่ตอบนะครับผม อ่า ก็จากคลิปที่แล้วผมก็ไปแข่ง อาร์ วี ที่นครปฐมนะครับผม อ่า ก็ยังลดราคาพิเศษอยู่นะครับตอนนี้ ก็ตอนที่แบบคลิปนี้ลงนี่อาจจะเอ่อหมดแล้วหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับผม แล้วก็ท่านใดต้องการเติมเอ้ยเติม point เพิ่มก็สามารถเติมทาง TrueMoney Wallet นะครับ และอีกอย่าง สามารถผสมเพชรเกม Free Fire ได้ที่ตรงนี้นะครับ ครั้งละ สามสิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเรียกว่าไงดี สมัครใหม่มันจะเหลือแค่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ สามารถจับจองกันได้นะครับผม ใครที่ได้เพชรก็ยินดีด้วยนะครับผม และเป็นจานหลักของเราวันนี้นะครับก็คือ วี ไอ พี ขีด G ใหญ่ F ใหญ่ U ใหญ่ และ E ใหญ่นะครับ อีกครั้งนะครับผม วี ไอ พี ขีด G ใหญ่ F ใหญ่ U ใหญ่ แล้วก็ E นะครับผม กดไปแล้วครับ ได้โอ้โหแปดบาทนะครับผมเมื่อวานเก้านี้แปดถือว่าสุดยอดนะครับผมเรามาดูหน่อย ตอนนี้เราก็มี เจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง YuGiTo ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เจอกัน